สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ มาดูภาพรวมโดยทั่วไปกันก่อนนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวพันหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องอาจจะเป็นการเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างที่ยืดเยื้อมานานเช่นเรื่องหนี้สินการงานความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรื่องเงินเงินทองทองที่เป็นภาระต้องรับผิดชอบร่วมกันสุดท้ายก็จะแก้ปัญหาได้ด้วยดี ด้านการงานดาวมฤตยูได้ย้ายเข้าภพการงานในวันที่ 8 มีนาคมปีนี้ จะเกิดปรากฏการณ์เกี่ยวกับการงานแบบทั้งมีแรงขับเคลื่อนหรือมีภาวะกดดันบางอย่างเช่นอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนอาชีพนั่นหมายถึงเกิดความทะเยอทะยานอยากจะทำให้งานดีกว่าที่เป็นอยู่หรือมีรายรับรายได้มากขึ้น แต่ระยะช่วงเดือนนี้ยังทำอะไรได้ไม่มากนักหรือแค่คิดไว้ก่อน ด้านการเงินการเงินจะเป็นแบบจ่ายปุ๊บปั๊บหรือมีรายได้แบบฟุกๆแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนส่วนท่านที่มีรายได้ประจำก็คงจะมีค่าใช้จ่ายตามภาระเช่นเคย แต่อาจจะมีรายจ่ายนอกบัญชีบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนพอหมุนเวียนและจัดการได้อยู่ ด้านความรักเมื่อวันที่ 1 มีนาคมเสาร์ย้ายเข้าราศีกุมเป็นภพปัตตนีมาเล็งลัคนาหรือเล็งเรือนภพดาวราศีสิงห์บางท่านถ้าดาวเสาร์พื้นฐานดวงเดิมดีก็จะรับผลกระทบน้อยหน่อยแต่ถ้าพื้นฐานดาวเสาร์ในดวงเดิมไม่ดีเช่นเป็นอริมรณะวินาศหรือเป็นกาลีทางทักษาอันนี้ก็จะมีผลกระทบมากหน่อย ซึ่งผลกระทบนี้จะเกิดจากเรื่องคู่รักคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนจะมีเหตุการณ์ที่พวกเขาจะมาสร้างแรงกดดันด้านความคิดจิตใจต่อท่านยาวไปเป็นเวลา2 ปีครึ่งหรือเหตุการณ์จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปคล้ายกับการสะสมแรงกดดันต่อท่านเป็นลำดับแต่ก็ใช่ว่าจะมีผลเสียทีเดียวผลดีก็มีเช่นกันเช่นท่านชาวราศีสิงห์บางท่านจะได้พิสูจน์ว่าบุคคลเหล่านั้นที่สร้างปัญหากับท่านจะเป็นมิตรแท้หรือศัตรูถาวรสุดท้ายชะตากรรมก็จะคัดกรองคนดีไว้กับท่านคนที่ไม่ดีก็จะจากไป ในด้านสุขภาพ ก็ให้ดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินที่จะเกิดกับการแสลงกับโรคภัยในตัวท่าน เช่นถ้าท่านแพ้อาหารทะเลก็พึงหลีกเลี่ยง หรือท่านที่เป็นโรคเกาต์ก็คัดสรรอาหารนิดนึง ที่มันจะมีผลต่อการอักเสบการบวม คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ควรดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินเป็นหลัก ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันจันทร์ ก็ควรระวังเพศภัยทางน้ำเกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวทะเลหรือแม่น้ำ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอังคาร จะดีเรื่องซื้อมาขายไปเรื่องบ้านเรื่องรถและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพุธ ระวังเรื่องการฉ้อฉลหลอกลวง เรื่องการซื้อขายผ่านทางออนไลน์ที่จะไม่ได้ของตามที่ต้องการ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพฤหัสบดี จะได้พบมิตรเก่าหรือเพื่อนพี่น้องที่มาจากแดนไกล ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์ การงานก็ควรจะตรวจตาใส่ใจรายละเอียดให้มาก จะมีข้อผิดพลาดได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือท่านที่เป็นชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันเสาร์ การทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ก็ควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์และการตัดสินใจด้วย อาจจะเกิดความไม่พึงพอใจแก่กันและกันได้
ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ